โอ้ย ตะกร้าที่สองตามมาแล้วจ้า ตามมาติดติด
ตามมาทั้งเขา
โอ้ยเหนื่อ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 ยปีนเขา ออกกำลังกายมือแรกนอนหลับ กลนฟอดฟอด ฟอดฟอดหรือฟิตฟิต ฟิตฟอดฟิตฟอด เห็ดหลายหลายพี่น้องมาช่วยกันมาช่วยกัน อุ้ย ไปเจอฝรั่งสองคนด้วย ว่าสิชวนมาเก็บเห็ดเขาหันบ่มาเก็บเห็ด ดีไหม
เก็บเลยค่ะ ตั้งให้แล้ว
โอ้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาซอยกันเก็บเห็ด
คุณนุ้ยแล้วเที่ยวจับกล้องไม่ได้เลยต้องตั้งแบบนั้นเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
เห็ดจ้าเห็ด เห็ดจ้าเห็ดโอ้ยมันเปื่อยแล้วเพื่อนเลย
มึงไง เออเลือกเอาเถอะ
ตรงนี้คนมาแตะบ่มาคนมาต้อง
ขาสั่นๆคือคนเก็บเลย โอ้ยปีไก่ปีก้อนนี่กะ ว่ามีไฟมาเก็บได้โพสนี่ก็เลยอ้าว เลือกเอาเถอะเธอ มีแต่ดอกที่ฉันนางเก็บอยู่ปีไก่นี่ที่แม่ว่าเด็กน้อยมูนี่มีนะ แนวเล่นไม่อีกแล้วหะนะ
อืม
เอ้าเราไม่ได้เปิดแฟลชดิ
ป๊าด ผู้ใดมากินเห็ดพวกนี้นี่เนาะสมใจอยาก
ข่อยก็ว่าอยู่ข่อยไม่ได้เปิดแฟลชดีพะนะเธอเบิ่งดอกเห็ด ว่าไง
ป๊าด ดอกทอเห็ดกระด้างบ้านเฮาเลย
ว่ามันเห็ดแต่ดำ
ป๊าดมึงดูสองดอกกับท่อดอกบัวพุ่นน่ะ โอ้ยธรรมดา มอดตรงนี้งามเติบ
มันทางขาสั่น
เด้อ
ทุกปีทาง
ขาสั้นๆ
ข่อยนางเก็บอยู่ผู้เดียวค่ะ ขาสั่นๆดอกง่ายๆ
เกาแต่ดอกมันไปตากเอา
ขาสั้นสั่นมึงเนี่ย
คิดฮอดคนบ้านเฮาเนาะไปเคลียร์จนใบตองพลิกเบิด เบิ่งอยู่นี่มีแต่ดอกใหญ่ โอ้โหดอกนี้แก่ชรา ดูดอกนี้ไม่สวย เห็ดมันหลายๆพี่น้องเอ้ยได้คัดเอาอันใดก็อยาก อันใดไม่สวยก็ไม่เอานะจ๊ะ
เลือกแน่ละมันหันฝนตกหลาย
ใช่
ฝนตกหลายเน่านั่น
แต่อีกอย่างหนึ่งมันก็มีให้เลือกด้วย มันทำไมสีขาวๆข้างล่างวะ มันเป็นสีขาวๆอ่ะ มันไม่สวยแล้วพี่น้องเอ๋ยไปกันดีกว่า
ไปกันเลยเนาะ
นี่ พี่น้องสวยงามตามท้องเรื่อง
เป็นยัง
ทั้งจมทั้ง ผลเจ้าของช่อง อีฉันโมเมนเจ้าของช่องนะคะ
ห่วย
อีฉันมีหน้าที่เก็บเห็ด ตัดถิ่มไว้หลายๆแล้วก็ย่างหนี เก็บไปหลายๆไปเห็ดหยังไปโยนถิ่ม
กดเปิดน้ำในลาหอมเห็ดงามๆอะไรเว้ยมาสิดา
เกิดแล้ว สวยสวยเต็มตะกร้าแล้วดูสิ อวดแต่อยู่ในตะกร้าเพราะมันสวยงาม
คันเห็ดงามๆก็ตั้งใช้เห็ด
นี่ เห็ดโซนนี้ก็สวยนะจ๊ะ ดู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  ดูก่อนนะจ๊ะ กรุณารอสักครู่นะจ๊ะ
ไม่ใช่ อันนี้กล้องหลัง
อันนี้กล้องหลังใช่ก็ต้องหลังไงฉันก็จะตั้งนู่น
เธอจะโอ้เธอจะเก็บตรงนั้นโอเค
แต่ฉันก็ต้องอยู่เบื้องหลังเสียก่อน
อย่างที่มันเราไม่รู้ด้วยกัน
เห็นความสวยงาม นี่นี่นี่พี่น้องเอ๋ย
เอาละเด้อขอได้ผู้ซอยเลยเด้อ แอดมินนุ้ยนะ พี่น้องเลย
แอดมินไม่มีเงินเดือนนะจ๊ะ ค่าจ้างเป็นเห็ดกับเป็นปลาจ้า นี่มาดูซิ ถึงจะเล็กแต่ก็ขายาว
ตอนนี้แม่ปานี้เก็บน้ำนะคะ
ฮะ
ตอนนี้แม่ปานี้เก็บน้ำนะคะ
อ๋อแม่ปานีมาเก็บเห็ดเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อ
ต้องถามหาเจ้าดิ
ทุกผู้ทุกคน อันไหนไม่สวยเราก็ไม่เอานะจ๊ะ
ไม่ต้องดราม่านะคะสวัสดี
ไม่ต้องดราม่านะจ๊ะ
มันหลายค่ะเขาก็เลือกเอาแน่ล่ะ เพราะมันมันมันเปื่อยแล้ว ฝนตกหลายให้มันเหมือนอยู่
แค่นี้ก็พอจ้า
ฝนตกโพสตกคู
โอ้ยเต็มตะกร้าแล้วดูสิ ไปเดี๋ยวพาไปดูที่อื่นอีกเยอะแยะ ก็ยังว่าเก็บลงไปทางนั้น
เขายิงอยู่ทางไหน
ได้ยินเสียงเพิ่น ยิงสัตว์อยู่แถบนี้
ฉันได้ยินคือจังเสียงแตนนะ
หรือว่าเขาให้สัญญาณ ว่าเขาจะมายิงสัตว์แถบนี้นะ
มันมีอย่างนี้มัน หรือมันนั่น
ป้า ด
อันนี้เนี่ย มันยางยิงหรือมันนั่น ขึ้นห่างเขาดิ
ส่วนมากก็นั่งห่างแล้วก่อน ไปแถบนี้สวยมากเพื่อนดูสิ
ก็จังว่า
สีมันสวยเอาแถบนี้ล่ะเพื่อนไม่ต้องไปไกลแล้ว กลัวเขายิงสัตว์พี่น้องเอ๋ย ป้าจะเอาแถบไหนก่อนดีจ๊ะ จ้าเสียวแถวไรพี่น้องมันคือไหลแท้ ไหลหาดลงทั่วทีบทั่วเดียนแท้ เต็มหมดเลยเนี่ย ผุ่นลงหอดข้างล่างผุ่น คือจังน้ำไหลเลย
ถ้ามันขึ้นห่างมันก็ดีด้วย
เขาจะได้เห็นเราใช่ไหม
เออ เขาสิฮู้ว่าห่างอยู่นี่แล้วหั่นนะ
ดีนะตัวเองใส่เสื้อแดงมาอุ้ยเพื่อนรอยคนนี่นา เนี่ย
หอยกวาง
เหรอ เมียนบ่ดูสิ เห็นตะเงาตะคุ่มตะคุ่มยิงมาใส่เฮาซะละ มาเก็บเห็ดกันจ้ะ เขาเก็บถอยลงไปหมองทางน้ำดีป่ะวะ เขาก็เดินเล่นของเขาไปเรื่อยๆหมองทางส้นนั่น เพราะว่ายังหน่อยๆก็มีคนเดินป่าแถบนั่นไหม ที่เขาพาหมามาเดินน่ะ มาสองคนกับญาติกันสองคนพี่น้องเอ๋ย ว่ามันญาตินะที่ญาติเขายิ่งดัก คุณแม่ปราณีคุณแม่บุญมี เบิ่งทางให้ทุกข่อยนะเด้อ เขาไม่ยิ่งดักทุกข่อยเด้ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยมากพี่น้องเอ้ย สวยแบบไม่มีทิฏฐิ สวยงาม เต็มตะกร้าแล้วทำไงดีล่ะ แถบนี้สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วแต่ดอกใหญ่ๆอุ้ยหนาม เสียงธรรมชาติมีนก เป็นวันหยุดที่มีอากาศบริสุทธิ์มาเที่ยวป่านะจ๊ะ ตั้งกล้องอยู่ ขากล้องก็เหยียบเห็ด คุยอยู่คนเดียว สวยงามพี่น้องเอ้ย สีสวยๆยังสิไม่อยากเดินผ่าน เนาะ อยากเก็บใส่ถุง ไปเอามาถุงมา โอ้ยของเพื่อนไม่เฮ็ดอะหยะอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยช่วงเห็ดคอยแล้วเขาสิฟ้าวหนีจากแล้วเขาเสียนะ เอาเห็ด เดี๋ยวปิด
เก็บเห็ดกันจ้า มอสสวยๆขาใหญ่ๆอวบๆ ดอกก็หงิกๆงอๆนะจ๊ะ อย่างนี้เขาตุ่มอีกรอบนี่สิบ่แลนกันนี่ สิบ่ได้แลนหนีกันซะบอกเพื่อนเอ้ย มาพร้อมกับเขายิงสัตว์ มาหล่มป้างงางอยู่นี่ข่อยก็เลย
เอาเอากล้องไปนำ <laughs> ไปเบิ่งตาข่อยได้บ่ดิ <laughs> ว่าเอากล้องไปก่อนดิ
เนาะ นะ เขายิงสัตว์มาล่มขาเป็นยังแบกขาแลน
หันกล้องมาเบิ่งข่อยนำได้ตาข่อ้ย
โอ ยตายทิ่มซื่อๆ เอานอนเก็บเห็ดก็ได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้ก็มี
ไปแยง ไปแยงนำคุณนุ้ยพี่น้องกาข่อยเลยล่ม
ลมหัวสักหัวเสียบ
ไปดิดิ
กล้องกับกล้องพี่
โอ้ยฉันหูดีเนาะ เมียเฝ้าวะติ เว้ยมาน่ะ
โอ้ยสวยสวยสวยเลิศค่ะเลิศแต่ดอกเล็กหน่อย
แต่แต่มุมนี้นะ
โอ้ย ตะกร้าที่สองตามมาแล้วจ้าตามมาติดติด
ทั้งตามมาทั้งเสา
โอ้ยเหนื่อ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 ยปีนเขา ออกกำลังกายมือแรกนอนหลับ กลนฟอดฟอด ฟอดฟอดหรือฟิตฟิต ฟีดฟอดฟีดฟอด เห็ดหลายหลายพี่น้องมาช่วยกันมาช่วยกัน อุ้ย ไปเจอฝรั่งสองคนด้วย ว่าสิส่วนมาเก็บเห็ดเขาหันมามาเก็บเห็ด
อิหยัง
อุตส่าห์ไปเห็นฝรั่งว่าสิส่วนมาเก็บเห็ด
<laughs> เห็นฝรั่งมันชวนฝรั่งมาเก็บเห็ดเขามาเก็บหญ้าสิ
เขาบ่มาเอาเขามาเก็บหญ้ามอดพะนะ โอ้ย หญ้ามอดกัน
ดอกน้อยพี่น้อง
แม่น มันบ่ถือใจทออันนั้นจังวะ ดอกเล็กๆพี่น้องเอ๋ย เห็ดหลาย บ่รู้จะตั้งกล้องตรงไหนถึงจะดูสวย สวยมากดอกใหญ่ใหญ่ แดงเต็มหมดเลยดูสิ โอ้ยเกี่ยวอนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนแล้ว โอเค
พี่น้องเราเบิ่งเนี่ย <laughs> สุวาสิหิวกระตาเห็ดออกจากป่าได้ <laughs> คุณนุ้ยก็ได้เต็มตาหมอกกอกค่ะ
เต็มแล้วเต็มอีก
เต็มตายายตายายตาก็ได้เต็มกระตา เพื่อนว่าของข่อยบ่งามอยู่ห่างมีแต่ดอกใหญ่เธอมันมีแต่ดอกใหญ่หรือที่โพสนั่นน่ะ
รอบหน้า
แบบคนบ่คันได้ไปซูนเลยนั่นน่ะ
รอบหน้ารอบหน้า
ดูสิดูสิดูดอกมันสิพี่น้องค่ะ ตาหน่อยก็เกือบเต็ม โอ้ย คลิปนี้ก็ขอ จบซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาใหม่สิพาคุณนุ้ยมาเลาะป่าใหม่ โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยกล้องนี่ก็บ่งามเด้อพี่น้อง มันเป็นโทรศัพท์มัวๆโทรศัพท์เก่า โชคดีมีเงินใช้ค่ะสวัสดีค่ะ